ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เปิดดวง 12 ราศี ชาวราศีกรกฎ ดวงเดือนพฤษภาคม ปี 2567 หมอช้างเปิดดวง 12 ราศี เดือนพฤษภาคม ใครดวงดีรอบด้าน การงานก้าวกระโดด เสน่ห์แรง มีโอกาสเจอคู่ หมอช้างเปิดดวงชะตาที่สุดของเดือนพฤษภาคม ราศีดวงดีรอบด้าน มาแรงสุดเรื่องโชคลาภ ราศีมีข่าวดีการเงิน ราศีการงาน อุปสรรคปัญหาคลี่คลาย ราศีถูกหลอก ถูกโกง เสียเงินไม่ควรเสีย เมื่อเร็วๆนี้หมอช้างทศพรศรีตุลาได้ออกมาเผยดวงของ 12 ราศีในเดือนพฤษภาคม 2567 โดยหมอช้างเปิดดวงชะตาเดือนพฤษภาคมหลังดาวพฤหัสย้าย ทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงชาวราศีกรกฎ เป็นข่าวดี ราศีดวงดีรอบด้านค่ะ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก เรื่องเงินมาแรงสุดๆค่ะ เรื่องโชคลาภในเดือนพฤษภาคม ขอสัก 16 พฤษภาคมเป็นต้นไป เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ ก็จะได้มาค่ะ การเสี่ยงโชค เกิดกำไร เกิดผลตอบแทนที่ดีค่ะ ดังนั้นใครที่มีเรื่องติดขัดในกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้นมีตัวช่วยที่ดีเข้ามาค่ะ ปัญหาคลี่คลาย พบทางออก หุ้นส่วนหรือลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามา ทำให้งานสำเร็จราบรื่นมาก ส่วนเรื่องของความรัก ดวงดาวสุขสว่างสดใสค่ะ คนโสดมีเสน่ห์เป็นพิเศษ มีเซอร์ไพรส์เรื่องของความรัก อาจจะสละโสดปุ๊บปั๊บ คนมีคู่หรือมีแฟนแล้ว คู่ครองสนับสนุนค่ะ เป็นกำลังใจให้ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งที่ปรึกษา เป็นคู่ที่ดี มีความสุขและเจริญก้าวหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ